เขามีปัญหาหลายอย่างนะเวลาเล่น
เอาละเซอร์ไพรส์กันเลยดีกว่า
เอ้ยเดี๋ยวมาตั้งห้องลงก่อนปะ
อืม ฮะ
นะมาเชิญน้ำไปเชิญน้ำไป
งั้นไปไหนแพททีสหรืออะไร
อะไรก็ได้ยิงกันก็ได้ practice ก็ได้
ไปทิสได้ไปทิสมัน
งั้นตั้งพาน1111
ยิงกันเองก็ได้จริงๆครับ
โอเค
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยไป
มา
เฮ้ยแกมาดิ
เอ้ยเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวเปิด MSI ด้วย
ตามสบายกูไม่ถ่าย
อ๋อ เอา
โอ้โหเซิร์ฟนี้มันเจ๋งจริง
บอกแล้วบอกมาจะติดใจ
แป๊บนึงมันกำลังเปิดโปรแกรม
ๆ snipe ก็ไม่รู้จะใส่สองกระบอกทำไมอะเนาะ
โอเค
ใส่ได้สองกระบอก
เออกูเปิดถ่ายไม่ได้ว่ะ
ใส่แล้วเปลือง
เอา FR เอ้ยอ้ำMD65
แม่ง
แบบวันมันใส่ช่องสองได้ใส่ดิ
อ้ำใส่แล้วอ้ำใส่แล้วใส่หมดแล้วเนี่ย
FR เอ้ย FR เริ่มต้นมันแท็กยาเลย
มาเอา M24
<laughs>
M24 ใส่ช่องแรก
MVC เอ้ย มันดีกว่า SV98 ตัวเก่านะเว้ยพูดจริงอะ
เอ้ยแต่งก่อนดิ M24 อ่ะ
เออ
อัปเกรด kit แน่นอนน้องยัด
และ
กล้อง sharpshoot
ชาร์ป
อันไหนเอ่ย
อันที่ตรงสียาวๆ
ตัวที่ยาวที่สุดอะ
กูรู้อย่างแรกกันอาจารย์รู้ได้ที่ไหนเนี่ยโอ้โห
ท่อ
ก็เหรอ
พระเจ้าช่วย
ด้วยท่อ เอ้ยแต่หน่อยท้ายใส่อะไรกัน M24 หรือไม่ใส่
พันท้ายอ้ำก็ไม่ใส่
เป็นท้ายกูใส่มาท้ายนิ่งอะ
โอเคไม่ใส่
ซูนอยู่เซิร์ฟซูนอยู่เซิร์ฟไหนเนี่ย
เกาหลีจ้ะ
ไม่รู้เฮียกูรู้เซิร์ฟไปที่ไหน
น่าจะอยู่เซิร์ฟ
ครับขอเปลี่ยนเป็น
กด
SR3M ก่อน
alternate ไปยัง
ที่ไม่คืออะไรวะ
alternate อะปุ่มที่อยู่ทางซ้ายของ spacebar
กูกดถ่ายไม่ได้กูต้องรีคอมอีกแล้วแม่งเอ้ยช่างมัน
กดได้ยัง
ติเมต
magazine upgrade B อ้ำก็ได้มา
อะไรคือติเมตวะสัตว์
ได้กี่วัน
6 วัน 7 วันครับ
ปุ่มที่อยู่ทางซ้ายของปุ่ม spacebar
7 วันเลยเหรอ
7 วัน
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ยังไม่ได้เลย
อันนั้นไม่ใช่แก๊สซีแก๊สเซบีอันนั้นกระสุนสำรอง
ฮะ
อะไรที่เนซัดวะ
Magazine replacement
อ๋อ
สำรองถ้าไอ้
เอ้เนี่ยพระเจ้าช่วยขี้หมาปิ้ง
เฮ้ยมึงเงียบกว่าดิ ฟังไม่รู้เรื่องนะ
อ้ามเอากระสุนสำรองไปพี่ส่งให้
กดยัง
เอากระสุนสำรองไหมพี่กดให้พี่ส่งให้
อ่ะฮะไม่ต้องไม่ต้องก็มีอยู่
เออแป๊บนึงเดี๋ยวมา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไอ้ magazine upgrade เอาเปล่า1 วันพี่ส่งให้
เอาเดี๋ยวครับถ้าแค่วันเดียวก็เอามา
มัน500 ไม่เป็นไรพี่ส่งให้
ศูนย์กดยังศูนย์
กดไม่ได้เลย
ไหนวะ
หรือว่าฝึกเสร็จยังอะฝึกเสร็จยัง
ฝึกเสร็จแล้ว
กดอันไอทางซ้ายไอ มึงเห็นเหนือ
เอาละ
หลอดเลือดไหมมันจะมีปุ่มกลับบ้านอยู่อะ
นี่ก็คือ AVA เซิร์ฟเกาหลีนะครับ เกิดความเป็นจริง
ไม่มีอะ
ว่าแม่งโคตร epic เลย
ขอ
กลับมาแล้ว
ส่งให้แล้ว
ชั่วโมง
อ้ามส่งให้แล้ว
มันจะเข้าตรงไหนครับ
อ้ามเห็นกล่องของขวัญข้างๆไหม
ตรงไหนเอ่ย
มันต้องออกไปหน้าล็อบบี้ก่อน
ไม่ไม่ไม่ ไอ้อ้ามกดเข้าไปที่ inventory ก่อน
Inventory ฟึบ
แล้ว
มันเป็นไอ้รูป
อันที่หนึ่งสองสามสี่ห้าอันที่ห้า
กล่องอะ รูปไปกล่องตรงสี่เหลี่ยมอะ
โอ้เห็นแล้ว
กดรับ โอเคนั่นก็ได้แล้วแม็กบี1 วัน ไม่ไม่แม็กบีตอนนี้แม็กเอแม็กบีไม่มีแล้วมันเป็นแม็กเดียวกัน
Magazine Upgrade แค่นั้น
คือ A บวก B เท่ากับ C จ้ะ
เอาใช้ไป
จะใส่ตรงไหนครับ
เอ้ยมันใส่ให้แล้วกดดู inventory ดิ
มันใส่ให้เลย
เหรอ
แล้วชุดเกราะมันใช้ใส่แยกกันนะ
ข้างล่างเห็นที่มันกลมๆป่ะ
มันขึ้นว่าอะไรไม่รู้ท่าทางจะรับไม่ได้เพราะมันยังอยู่ในช่องเก็บของอยู่
คือหมุนตัว อ๋อไอ้มันรูปขึ้นเว็บใช่ปะล่ะ
กดดีกดดี
อะไรนะครับ
ถ้ารูปขึ้นเว็บซึ่งคือต้องไปรับของที่หน้าเว็บนะ
อ้าวอ้ำหลุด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 
เออคืออ้ำหลุด
เอาหลุดเหรอเข้ามา
ชวนละชวนละ
เอาเออ เฮ้ย มันรับไม่ได้เหรอ
น่าจะรับไม่ได้ครับ
มันขึ้น
เดี๋ยวดิเอ๊ะ
ไอ item มันเป็นชื่อ item อะไร
มันเป็นรูป magazine อัปเกรดหรือเปล่า
ใช่มัน
เออกูมีครั้งหนึ่งที่รับไม่ได้เหมือนกัน
กดดีกดเลยกดไม่ได้เหรอ
อันนั้นกูก็รับไม่ได้เคยแล้วมันต้องรอให้ของเก่าหมดมั้ง
เป็นรูปแม็กอัปเกรดครับ
กดไม่ได้เหรอ ลองกดอีกทีลองกดอีกที
เออกูเอาแตงโมมาดีกว่า
กดไม่ได้ช่างไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนิดเดียว
เดี๋ยวไป
โอเค
เดี๋ยวเลยลองออกไปรับหน้าเว็บเออ
เล่นเลย เล่นเลยเล่นเลย
เดี๋ยวค่อยเอาออกไปรับหน้าเว็บก็ได้
สวัสดีครับนี่ก็คือ
เออ
AVA Surf เกาหลีนะครับ
เย็นได้ละได้คนเพิ่มมาแล้วเว้ย
เป็นอะไรที่ epic มากเซิร์ฟไทยนี่ขี้หมาไปเลยจริงๆครับ
Yeah <laughs>
ใช่
ถ้าคุณได้มาลองนะจริงๆวันนี้เราก็มาคุณจิ้นและคุณกัมมาซิกนะครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีทุกท่านนะฮะ
คือสองคนนี้เขาเป็นเซียนแล้วเซิร์ฟเนี้ยเขาอยู่กันมานานผมนี่ก็ newbie เด็กใหม่เพิ่งเข้ามาครับผม
มาเมื่อวานนี่เอง
เพิ่งมาเมื่อวานสดๆร้อนๆตอนตีหนึ่งเที่ยงคืนตีหนึ่งช่วงนั้น มันก็สนุกดีนะเอาจริง
อ้ำพาไปทัวร์ shop ดิ
ๆอะไรนะครับ
เฮ้ยกูหลุด
พาเขาไปทัวร์ shop หน่อย
แป๊บแป๊บแป๊บกูหลุด
ตัว shop ที่ครับใน shop ของเซิร์ฟเกาหลีก็จะแบ่งเป็น2อย่างก็คือซื้อด้วย ticket ตั๋วนั่นเองกับซื้อด้วยเงินยูโรซึ่งแบ่งสล็อตกันอย่างดูง่ายอ่ะไม่ยุ่งยากงี่เง่าเหมือนเซิร์ฟไทยอะไรนะ
ชัดเจน
ปืนก็จะเก็บซีรีส์ต้นแบบของมันไว้นะครับสังเกตได้จาก P90 Mark 2 ครับ แล้วก็พวกแต่ FAMAS Mark 1นี่เอาออกไปแล้วแหละ ออกไปแล้ว
เอาไปแล้ว
มันไม่มีตั้งนานแล้วมาสองก็ไม่มีแล้ว
แล้วก็จะมี AK Mark 2เนี่ยครับ damage ฐาน
M4 Mark 2ด้วย
AK มาสอง M4 มา สอง
M4 Mark 2 ARC A1 แต่จะสังเกตได้ว่าเซิร์ฟนี้ damage ของอาวุธจะถูก buff ขึ้นบางกระบอกนะครับ
OP
จะทำให้ทุก
มันรู้สึกว่ามันแทบทุกกระบอกเลยนะ
แทบทุกกระบอกเราจะมีความ OP มาก นี่ก็คือ Dimico C7A2 ที่กำลังจะเข้าเซิร์ฟไทยไปเป็นขยะในคลังของใครก็ไม่รู้
ในวันพรุ่งนี้ใช่
จ้า
แล้วก็จะมี AK CQB out โอ้ยเยอะครับ นี่คือปืนจากยูโรอย่างเดียวนะ
อันนี้ไม่ต้องใช้คูปองเป็นปืนเดียวที่ใช้คูปอง
ได้
แล้วก็แน่นอนว่า Scar L ปืนนี้ก็โคตร OP
เป็นปืนที่แพงที่สุดแล้วใน
นิ่ง
แพงที่สุดในเซิร์ฟนะครับ
ตอนนี้
ราคา 63,000
อืม
ถ้าไม่นับเชแท็กที่เซิร์ฟไต้หวันนะ80,000
แล้วก็ M14 DMR กระบอกนี้เพิ่งเข้าครับผม
เออ
ปรับจาก EBR ตัวใหม่
ใช่ ปรับจาก EBR ส่วน snipe เราอย่าเพิ่งมาดู snipe สี เดี๋ยวคุณจะร้องไห้ตายกันซะก่อน
โอ้ยเอาเหอะ
เรามาดู snipe คลังธรรมดาดีกว่า ก็จะเห็นได้ชัดว่ามันก็จะมีเยอะ แต่ก็ไม่ได้ต่างกับเซิร์ฟไทย มากเท่าใดนัก
อืม
ยกเว้นเจ้ามันจะมีบางกระบอกที่ได้ทำการอัปเกรดเข้าไปแล้วอย่าง
ขายเป็นวัน
SVDM E ไอ SVDM SE ไอตัวนี้ก็จะแรง105 Dragunov อัปเกรด
แต่คนใช้อัตราเนี้ยโคตรน้อยเลยไม่
ใช่
แล้วก็ OTS
เจอเลยอะ
ใช้
03A
3A
เป็น snipe bullpup full auto ใช่ไหมครับ
อืม
ใช่
ใช่ใช่ใช่
SV98 bis อันนี้ก็คือตัวอัปเกรดของ SV98 ธรรมดา เป็น mod ศูนย์แล้วก็
ใช่
คือแต่งกล้องได้หลายอย่างเลยอะ
ปืนประเภท Hot Easy ทั้งหลายครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นใน SR M40 ASW 338 PPG U ครบทุกกระบอก
คือยังไม่คือตอนนี้ยังไม่มีปืนไหนเอาออกหรืออะไรปรับใหม่อะ
ใช่ ส่วน
ซื้อเป็นวันได้
ใช่ครับ
เชื่อดิเร็วๆนี้มันอาจจะมีการิว sniper mod ศูนย์ก็ได้เว้ย
เป็นไปได้เพราะมันกาก
ไม่แน่
เร็วๆนี้
นี่ก็เป็นคลังปืน snipe สีนะ แล้วคุณจะพบกับความจริงที่ว่ามันสุดยอด
มัน
พูดได้แค่นี้จริงๆ
สุดยอดจริงๆ ปืนโรโบคอปอะไรเอ่ยอย่าง เงี้ย
Auto Nine ครับ Auto Nine
99
Ruger Redhawk M1887 ลูกซองควงใน Point Blank อย่าตกใจที่ damage มันเหลือ 29 29 นี่คือต่อสะเก็ดใช่ไหมครับคุณจิน
ใช่
แล้วมันมี 7
คือลูกที่กระจายออกไปหนึ่งนัดอะ
ลูกปลายหนึ่งนัด
หนึ่งนัดเล็กๆอะ
อืม
damage 29เขาคิดดูว่า
อืม
โดนเต็มๆมันจะเท่าไหร่
อืม
โอเค
มันกระจายทีละกี่ลูกล่ะ
นี่เลยไอ้ นี่ลูกซอง Defensive Gate
ช่วยกูหน่อย
Defensive Gauge ก็จะอยู่ของ Point Man นะครับ
เออกดเล็ก
นี่ครับ Defensive Gauge damage 75 ต่อสะเก็ด
ใช่
อือ
คิดดู
เป็นลูกซองที่โก้โก้แบบ
ดูระยะดิ
ระยะ
เลย
ดูระยะดิ
14 ครับระยะ 14 เยอะที่สุด ส่วน M1887 damage 43 ต่อสะเก็ด
N1897
1897 Trash กัน
ติด
แทงได้นะตัวนี้แทงได้
แทงได้
แทงได้
Blue Screw 44 ต่อสะเก็ด Duo TMP งี้
อืม
Duo UC งี้ โอ้ย สบายครับ
ลงมาข้างล่างปืนพก
ปืนพกก็จะมีหลายกระบอก P338 357 Python 79 damage
ลูเจอร์ B08 ก็มี
Luger P08 โอเค M93 RA Raffica Mac 10
อืม
โคสเอ
Colt SAA M1887 M R SW M29
ต้องขอบอกก่อนเลยว่าเซิร์ฟนี้ Mac 10 มันเป็น cash นะ
ใช่ Mac 10 เป็น cash เหมือนเซิร์ฟไทย
ไปแคสไปแคส
ต่างจากเซิร์ฟไทยครับ เซิร์ฟไทย Mac 10 เป็นยูโร
แต่ว่า SW 1911
แต่ว่า
SW 1911 เซิร์ฟเขาเป็นยูโร
สิ
เซิร์ฟเราเป็น cash ครับ
อเมริกาแม็กซิเป็นยูโรจริงๆอ่ะสีก็เป็น
ยูโร
อืม
ยูโรเลย
ไพทอนแล้วก็ไพทอน
ไพทอนกระบอกนี้กำลังจะเข้าไทย damage
เออเดี๋ยวก็เอา
เฮ้ย
โอเคหลังโอเค
มันเข้ามานานแล้วแต่ว่าไม่มี
นี่ละ
แต่ไม่นี่พวกโปรโมชั่นงี่เง่า
ถาวร มันไม่ถาวรไง
แล้วก็มาดูปืนพก shop ครับ ก็จะมี FMG 9 ใครเล่น Call of Duty นี่จะรู้เลยว่าปืนนี้มันเหี้ยขนาดไหน
มาเรียกว่าแฟร์สาม
จะรู้ว่าเหี้ยขนาดไหน
โคตร OP อ่ะปืนพกเนี้ย
TMP
<laughs>
มา 23 SOCOM CZ75 ก๊อก 21 C CZ จะสังเกตนะครับก๊อก damage 38 นะแต่ CZ damage 31 มัน
มันปรับไง
เป็นพบปากกระบอกซื้อเป็นหลอดได้นะลองคลิกดูดิ
ใช่ซื้อเป็นหลอดได้ราคาจะลดลง
อย่างเช่นเมเลต้า ต่อได้
เหลือ 10% ของ
หายไป10 เท่าเออ
เออไอ้หายเลขศูนย์ไปตัวหลังตัวหนึ่งอะ
ใช่ราคาหายไป10หาร10ครับ
หายไปหน่วยหนึ่ง
คือมีสเตคินสกอร์เปียนวีแซด ด็อก
ก็
ซีแซด
เกียร์26
ทีวี26ใช่ที่เป็นหลอดอ่ะ นอกนั้นก็ต้องซื้อถาวร
FK 23 FMG 9กับ TMP
เลือกไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ไม่มี
FMG 9
ไหนถ้า FG9 มีแบบเป็นหลอด
โอ้ยถ้ามีเป็นหลอดนี่ซื้อกันมันน่ะ
ทั้งเซิร์ฟครับแม่
<laughs> เฮ้ยมาดูมีดกัน
ส่วนมีดนี่ก็รู้กันอยู่ครับ
นี่กัน
ซื้อด้วยคูปองได้นะซื้อด้วยคูปองได้
เป็ดตั้งหลายตัว
มีเป็ด
ใช่มีเป็ดตั้ง
แต่คูปองด้วย
หลายตัวมากทั้งที่
หลายตัว
stat เท่ากันเด้
มีนี่
มีเป็ด
ขวาน ที่เคยเอามาแจกเซิร์ฟไทยอ่ะ
ใช่ขวานไม้ตะปู
ขายข้าวถาวรด้วยนะ
ถาดข้าวถาวร นะครับ
มีพวกก็มี
ใช่พลั่วอันนี้ก็พลั่วมีดปักนี่
นี่มี
มีดปาก
มีดปักเม่อันนี้ปกติ
ปลา เคยขายตัวหนึ่ง
ใช่
โบอาคุคิก็จะมี 2ราคาครับมีราคาบวกเงินยูโรกับไม่บวก
ไม้ตะบอง
ใช่
และมีล่าสุดอย่างมีโจรสลัดเนาะ
ไหนเอ่ยมีดโจรสลัด
ซึ่งต้องใช้คูปอง
ไอ้นั่นไงไอ้เป็ดโจรสลัดอะ
โคตรสุดเลย
อ๋อแบบโจรสลัดเห็นละ ใช้คูปองซื้อครับ30 วันกับถาวร
มาดูระเบิดกันระเบิดเหมือนเดิม
ระเบิดเหมือนเดิมครับไม่ได้มีความแตกต่าง ตัวละครนี่โอ้ยโมเอหรือเปล่า
ตัวละคร
คงไม่
โอ้ยถ้าเข้าไปดูในเกมคุณจะนอนไม่หลับเลยมึงกูอะ ช็อก
<laughs>
อันนี้ก็จะมีเลครับฟรานเชสกาเหมือนปกติแล้วก็จะมีลิลินลิลี่มาริน
ดูในเฟซเอา
ลิลลี่
ในสายพอยต์แมน
สายไรเฟิลก็มี
มาดูไรเฟิลแมนครับก็จะมีอนาสตาเซียจินนี่ แล้วก็ม้าเหล็ก
มาเหล็กมาเหล็กมาเหล็ก
อนาสตาเซียนี่โอ้ยเฮ้ยทำไมกลายเป็นผู้ชาย
ก็มีแค่นี้
ต่อไปส
sniper
ไนไอฝั่งสไน
ดูตัวละคร ฟึบก็จะมี เซนา เซนานี่ดูแกไม่ค่อยจะพลางตัวเท่าไหร่ วัสลีแซเคฟ
วอสลี
แล้วก็พรีสต์
แล้วก็
ซึ่งตัวพรีสต์นี่ผมได้มา6วัน
พีซ
ค่อนข้างชิล ทั้งหมดซื้อได้ด้วยยูโรด้วยนะครับ
อืม
แต่จะไม่ได้ stat พิเศษที่บวก
อืม
ยูโรได้
EXP และ spy point
ของฟรีของฟรี
แต่จะได้ stat คือ Lucky Shot เข้ามาเหมือนกัน ซึ่งแน่นอนว่าราคาแพง
อืมฮึ
30,000
30,000 ต่อ 30 วัน
30,000 ต่อ 30วันจะบอกว่าคุ้มไหมมันก็อาจจะคุ้ม
ใช่
นะ
คุ้มจริงถ้าซื้อตัวเราก็เคยซื้อคุ้มอยู่
ใช่ โอเคเราก็มาทัวร์ด่านกันดีกว่า
จะไปด้านไหน
ด่าน
ด่าน
นี้เลย
เลือกเลยไอ้ยอยากได้ด้านไหนเดี๋ยวพี่
มาบอม
ด่านใหม่ครับด่านใหม่
โอนหัวให้
เออคือเซิร์ฟไทยโอนหัวได้ทุกอย่างเว้ย
ไอ้ แกมโอนหัวให้
เริ่มปุ่มไหนวะ
อ้ำ กดไอ้ใต้กดอะ
ใต้ตัวกด อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่
เอาเด้ง
กดเอ้า
อ้ำ
อ๋อมันโอนได้เฉพาะยศสูงโอเค
โอเคโอเค
งั้นเราออกก่อน
โอ้ย
โอเคแล้วก็อ้ำชวน
เข้าไปเองเข้าไปเอง โอเคเข้ามาแล้ว
อืม
บา
นี่แหละครับ
อยากได้ด่านไหนอ้ำจัดการเองเลย
นี่ก็จะมีโอ้โหอ่านชื่อด่านไม่ออกนะแต่ด่านเยอะจริงๆ
เลือกเลย มันมีรูปมันมีรูป
น่าเล่นใช่ไหม
มีภารกิจ Airborne เรามาเล่นกันเลย
อือฮึ
เฮ้ยยิงกันไหม
ยิงกัน
เฮ้ย
ดีแล้วเอาล่ะ
ก็ได้ยิงกันก็ได้จริง
อย่าเลยอย่าเลยอย่า เฮ้ยถ้ายิงกันไปหาห้องอื่นเถอะ
ๆหรอ
อือฮึ
โอเคอันจะรอ
เดี๋ยวหาให้
โอเครอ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 
เดี๋ยวหาให้
จะตัดคลิปก่อนนะครับ
รอด
ไป
T3 A3 damage 49นะครับ
ก็โอเคอยู่
อ้ำบอก อ้ำบอกอ้ำชอบ
ชอบ
บอกแล้วถ้าลง AI แล้วยิงบอลแบงอะฟินกูเคยทำแล้วโคตรฟินอะ
แรงมากพี่
ทะลุอะ
damage มันถึงไม่ได้ขั้นพวกอะไรนะพาราหรือว่าปืนใหม่ๆ
เฮ้ย สองคนอยู่ฝั่งนู้นปะห้องคนอื่น
เฮ้ย เรากำลังลอยครับ
เฮ้ยยิงในเหล่าได้เว้ยเมื่อกี้กูก็เหล่าแล้ว
เฮ้ย BGM
โหแม่งเป้าบานที่หอยเลย โอ้ยเสียงสไน
อ้าวโดนแย่งคิว
อ้ำกดกลางร่มรีบกดกลางร่ม
โอ้ยสวัสดีครับ
ครับอ้ำหยิบปืนกระบอกที่สองไง
กด F กด F
กด F กด F
แต่ถ้าทนายแนะนำให้เปลี่ยนเป็นปืนอื่นด้วยเพราะถ้าสับๆมันจะกระสุนหายเหมือน reset กระสุนอะ
เออ
คือว่าถอดปึกถอดกระสุนให้กลับไปที่กระสุนสำรองอะ
อ้ำปิงเท่าไหร่
เฉลี่ยที่299ครับ
เยอะนะ
เฉลี่ยแล้ว
เฮ้ยเราปิงน้อยกว่านี้นะ
เออเรา113เองอ้ามจริง200เลยเหรอ เฮ้ย 200นี่ถือว่าแรงนะ
อ้ำเน็ตเร็วไม่ใช่เหรอเออ
ใช่
หรือเป็นที่ OT
มันปิงอ่ะเลขเยอะไปงั้นแหละ
อ๋อแต่ว่าเวลายิงไม่มีปัญหาใช่ไหม
เรายิงไม่มีปัญหามาก
โอเคโอเคงั้น
เออ200หน่อยจะเห็นผล
ก็แล้วแต่งั้นไม่เป็นไร เล่นได้ดีกว่าอินเตอร์ใช่ปะล่ะ
ดีกว่าอินเตอร์เยอะครับ
โอ้ยอินเตอร์
เป็นเด็กกระตุกบ้างเหมือนกันครับ
แม่
โอ้ยโอ้ยหัว
นี่ จากเอ
เอ๋
หัวระยะไกล เฮ้ยใครวะ
หรือจีสามมีอยู่คนเดียวอะ
โอ้ fucker
สวัสดีครับ จะเหลาแต่มันไม่ work ว่ะอยู่ไกลเกิน
ฝั่งนู้นคนเยอะอะ
เยอะเยอะ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเห็นใครโรยลงมา
โรยตัวลงมา
วืด บางครั้งมันก็วืดนะเนี่ยปืนเนี้ย
โอ้ BGM
ใช้นี่ไม่ไหวนะทำไมไม่ไหว ต้องเจอ
คือสไนที่เนี่ยคือนึกถึงบาเลต้าเคยอยู่ประมาณนั้นแหละประมาณนั้นเลย ไอ้
อุ้ยมีแหลก ไม่โดนกันบ้างแหละแหลก เสื้อนี้สุดก็หาง่ายกว่าไทยไม่อยากบอก ตายไปดิ
เอ้ย โอ้
หนี
ขนาด2.9นี่ยังจ่อ
โหหัวด้วยอ่ะ
ตายไปดิ
หมวกกรรมกรมันกันอะไรได้ล่ะ
มันแข็งไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ขนาดกันหินกันดินได้ก็น่าจะแข็งอยู่นะ
การระเบิด
โอ้โห M249 เรปเพิร์
เฮ้ยเลียวพาร์ท
แคมเปอร์
เติมนี้ต้องมีใช้ทุก คนเว้ยต้องมีใช้
เลียวพาร์ทรู้สึกจะได้จากกิจกรรมเล่นไอคาเฟ่ที่นี่
ที่นั่นไม่ใช่เหรอ
ก็ที่เกาหลีไง
เออไงหรือว่าจะเป็นเกาหลีไปที่เล่นร้านเลยล่ะ
ฮัลโหล
ลงทุนเกิน
อุ้ย
เล็งยิงนะ
ไหนวะ อุ้ยดู
เริ่มนี้ดูยศอย่างเดียวไม่ได้นะเพราะบางคนนี่ก็ดอกแต่ค่ายังไกลเลย
คือเติมเนี้ยมันมีไอเทมพางยศไงอันตรายตรงนี้แหละ
อ่า
ต่ำสุดพังได้แค่บังเดียว
อืม
เฮ้ยโอ้โหไม่อยู่กันทั้งสองคนเอ้ยมันเห็นกู ไงอ่ะ
โอ้โห
เห็นแล้วไงอ่ะเห็นแล้วไงอ่ะ
มีระบบ assist ด้วยนะครับลืมบอกเซิร์ฟนี้
ใช่เซิร์ฟเจ้าแรกครับ
ความจริงของ ระบบ assist ก็คือมันสุดยอด
แล้วกูก็เหล่าได้แล้วครับ
ใช่ โอ้นั่นนั่นนั่นบนหัวกู อุ้ย
เรียกไหนแวะ
โอ้ย
โอ้ มาร์ค3
AK 200อยากลอง
กดเล็งยิงคล้ายๆ107อะ
เอคอร์ดคูณ 4อะครับ
แต่ว่าคุมยากกว่านี้เดียว
ฮะ
รู้สึกเอคอร์ดจะไม่ใช่คูณ4
ไอ้คอก เห็นก่อนเดี๋ยวมันมาโอ้อะไม่ทัน
เฮ้ยทำไมทีมกูไม่โดนนำวะ
ไอ้อ้ำฆ่าตั้ง7แล้วอะ
ก็บอกแล้วว่ามันไม่ส่งผลต่อการยิงมากนักปิงแค่นี้
โอเค ว่าปิงหลอกใช่ไหม
ครับ
อ้าว
ตาแกม
เฮ้ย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  โอ้โห จับปืนคู่ไม่ยิง
<laughs> ไปกันล่ะ assister assistant assistant
นั่นแหละ เกิดขึ้น
อ้าวไอเทมเพชรมาแล้วเว้ย รอบเทป
ลงมาตอนอัพโหลดกระสุนขี้โกง
เอ้ามันลงมาพอดีอะ
นี่ถ้าอ้ำคอมแรงอีกอย่างด้วยนะโอ้โห perfect เลยอะ เน็ตก็แรงคอมก็แรงนี่ perfect ที่สุดแล้ว
โอ้ย เป็นวาร์ปอยู่เว้ย
เฮ้ยใครอะ208นั่นใครอะ เอาไม่ใช่อ้ำนี่หว่า
frame rate มันตกจัดๆเลยเว้ย
เหลือที่วิ่งที่เท่าไหร่ล่ะ อ้ำ
มันมี buff อะไรด้วยเนี่ยครับ
อ๋อคิวบัฟ
อ๋อ คิว
ถ้าเก็บไอ้ลูกเพชรอะมันจะมีขึ้นให้ ครับ มันขึ้นแต้มเตรียมแต้มทีมอย่างเดียวมันไม่ขึ้นแต้มเรา
ใครก็ได้ ขอไอดีเกาหลีหน่อย
ไม่มีเว้ย
มีโว้ยหมดแล้ว
ขอไอดีเกาหลีนะครับ
ตอนนี้รู้สึกว่าจะบัฟคูณ2อยู่
มาเดียมา
โอ้
ดีไซน์ marksman rifle
ไหน
ใครก็ขอนะครับ
โคตรแรงอะ
ขอไปขอพี่เอไปให้ไปขอไอแมน
แล้วก็ถามมันรู้จักไหมล่ะ
นั่นดิ
คือบอกตรงนั้นคือรำคาญมากเลยคนขอลิงก์สมัครเนี่ย
อ๋อระหว่างร่วงลงมานี่มันจะเห็นนี่หว่า
สมัคร ขอลิงก์ส่ง
UAV ทั้งหมด
เออฮะ
เห็นหมดเลย แต่พอใกล้พื้นมันจะหาย
สอดแนมได้จากข้างบนเพราะนั้นก็คือตุ๋ยกันข้างบนได้เลย
นะครับ
ที่โก
อะไรวะปืนคือมันกดทีละนัดไม่ได้นะ ไอ้
อ่ะ เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บไอ้อ๋อเจ็บเจ็บไอ้
5A3
เอามาด้วยเหรอ
เอามาด้วย
ต้องแต่งนะ
อะไรเนี่ยไม่ต้องไม่ร้องเลย
ดูมันเจอ เรดาร์พื้นพอดี
ชึบ
คือไอ้ไม่ได้3อเมริกาแต่งไม่ได้แต่เทอมนี้แต่งได้
ใช่
damage 35ถ้าเอาไปเอามาลอง
หัวสองตัวบรรจงเล็งเลยเนี่ย
แต่งอะไรบ้างเดี๋ยวบอก
โอ้ย เล็งหัวสามตัวเนี่ย
แว่นนั่นก็ปัญญาอ่อน
ทำไม
อ้าวปืนโคตรนิ่งนี่หว่า
เนี่ยทำไมขึ้นไฟอ่ะ ปืนไหน
ตรงนี้อะไรค่ะ
มันนิ่งไงแต่ยิงเบาเนี่ย
สไตล์ Counter Strike นะครับ ขึ้นเลยเหรอ
ปิง330
เออ
ทำไมขึ้นเยอะจังวะ มันมีคนใช้เอลุกด้วยเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ตาย
เฮ้ยคูณสองเอ้ยไม่ใช่คูณสาม
ระเบิด
โอ้ย
ตามแล้ว โดดร่มตายตาย
ห้าม AFK นะครับ
ตอนนี้ AFK แล้วออกเกมไม่ได้เลยเพราะมันตายไปเรื่อยๆ
ก็เป็นไปเรื่อยๆอ่ะ
แล้วคิวข้าว
อืม
ไม่ตายวะ
โอ้ย
ไม่ว่าจะที่ไหนก็ยังคงมีฟาร์มามาร์ค3นะ
โอ้ย จังหวะ เล็งไม่ตายเลยด้านหน้า เออว่ะมีตายมีการ ตาย ว้าวพูดจริงอะเนี่ย
เลยบอกไงบอกให้มันถอดกล้องแล้วเล็งศูนย์เลย
ไม่ศูนย์หลังอ่ะมันใช่เลยอ่ะ M1 อ่ะ แต่ว่ารูเหล็ก
โอ้ย
สวัสดีครับ คือด่านนี้มันมาได้ทุกที่มันมีจุดอ้อมมาไงนึกถึงด่านทาวชิปอ่ะ
ตาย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 
ได้อย่างนี้ไง
เฮ้ยล่วงเลย
คืออ้ำเรา โรยตัวไปทางข้างล่างได้นะคือปุ๊บกดโรยไปเลย
แต่ระวังโดนสอยนะ
ถ้ารู้เป็นอ้ำเราเหลาดีกว่า
โอ้ย
ผม
มีปัก
เกมกระตุกอ่ะ
อ้อมไปเอ๊ะ
อ้ำปรับกราฟิกเท่าไหร่ล่ะ
อ้ำปรับเป็น normal
เฮ้ยมันไม่รู้มันไม่รู้มันไม่รู้ไงชื่อ <laughs>
โอ้ย ปรับให้มันต่ำสุดแล้ว แต่อย่าปรับสุดนะถ้าปรับสุดพูดตรงภาพทุเรศ
มองไม่เห็น
เล่นยังเล่นเหรอ
ปรับสุดเสียเปรียบ
ปรับต่ำสุดแบบทุเรศอ่ะ
แดดแรง ไอ้วืด
ไม่เห็นคนถ่ายหน้า
ตาย
ไอ้วืด
คนด้วย
ดีเก็ตวะ
วัด
โย
MC10 ว้า
ยังอยู่เลย
เจอแบล็กช็อตเข้าไป
โอ้โห L85 เอ้ยเอ้ยเอ้ยใครอะใครอะ
เฮ้ยใครข้างล่างใครแล้วใครข้างล่างวะ
ใครอะ ใครอะ
เฮ้ย
เยอะ โอ้ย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 
คือเอาง่ายๆเว้ยห้องเนี้ยมีกูคนเดียวที่ใส่หมวกแบบเนี้ย
เรียบร้อยครับ
ไม่จะกี่คนอ่ะ
จบลง แบบงงๆคะแนน14-22
อือ
โอ้ได้เงินค่อนข้างเยอะนะปืนไม่ต้องซ่อมอีกต่างหาก
โบยไก่แรกๆก็ได้เงินเยอะอยู่แล้ว ห้องอื่นไหม
ก็ได้ครับแต่ก็ขอจบการบันทึกเพียงเท่านี้แล้วกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ